สวัสดีครับ พบกับน้าจี้รีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าจี้จะมารีวิว เขาเรียกว่าลูกบอลสำหรับที่นั่งบนทรายนะครับ อันนี้ก็มี 2 ตัว มีโยโตริ แล้วก็อะไรนะ Compact ใช่ไหม DOD เวอร์ชันแรก แต่ว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยจะเอามาใช้กับ Compact เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนโยโตริเนี่ยเอามานั่งดื่มสบายๆ นี่ มาดูกัน นี่เห็นไหม โยโตริ เราเอาลูกบอล ลูกบอลเป็นของ helinox นะครับ เอาของ helinox มา แต่ว่าเอามา adjust ในเรื่องของลูกยางตอนที่เราใส่เข้าไปนี่นะตรงเนี้ยนะครับ มันก็ฟิตพอดีนะ มันก็ฟิตพอดี ราคาก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อันนี้ทรายนิ่มๆ อันนี้อยู่แถวแถวแถวตราดนะ เรามาดูกัน ลักษณะการวาง การวางโดยที่ยังไม่ทิ้งน้ำหนัก มันดูเหมือนจะโอเคนะ ส่วนโยโตริเนี่ย มันโอเคอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเหมือนกีบ ลักษณะกลีบมันก็คือ นี่ มันเหมือนกีบวัว เออ กีบวัวกีบควายอะนะ ลองมาดู การนั่ง ไม่จม โยโตริมันไม่จมอยู่แล้ว เพราะสี่ล้อมันค่อนข้างที่จะแน่น แต่ถ้าเป็นตัวของ compact chair เนี่ย เดี๋ยวน้าจี้ลองนั่งน้าจี้ก็น้ำหนักประมาณสัก 60 กว่านะ เดี๋ยวลองนั่งดู โอ้โห พอได้เว้ยนะเอียงเอียงได้ เออใช้ได้ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ ถ้าเราจ่ายอีก1,000 กว่าบาท ซื้อไอ้ลูกบอลกันทรายนะครับ มันจมไปประมาณนิดนึงนะครับนะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนลูกยางนิดนึงนะ เพราะว่าลูกยางมันอ่ะ มันค่อนข้างที่จะต้องไปหาลูกยางแบบถูกๆอ่ะแล้วประมาณ 6 บาท 10 บาทอะเอามาเสียบแทนได้ ส่วนโยโตริไม่ต้องพูดถึง อันนั้นแน่น และที่สำคัญนะ มีที่วางแก้วนะ เดี๋ยวจี้ขอไปดื่มโชว์นะแป๊บนึงอ่ะ นี่โยโตริ เออ นะโยโตริ นี่อันนี้วางได้ วางได้นะ เชียร์มา โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ตอนแรกก็สงสัยมานานแล้วว่า ไอ้ลูกบอลเนี่ยมันช่วยเวลาที่เรามาแบบพื้นที่มันไม่เรียบได้หรือเปล่า เฮ้ยแต่จริงๆสุดท้ายแล้วมันก็ช่วยได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำหนัก 80 90 นี่ก็มีจมแล้วกัน มันเอาเนี่ยไม่เกิน 70 แล้วกันนะ โอเค โอเค ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจี้รีวิวเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่รีวิวหน้า bye bye next year.
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ